สวัสดีค่ะ ใครที่อยากลองถัก crochet หรือกำลังฝึกถัก เราจะบอกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณมากๆ เพราะกว่าเราจะถักจนถึงตอนนี้ก็เริ่มจากชิ้นเล็กๆอย่างหัวใจนี่แหละค่ะ และด้วยความที่ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว เราก็มีไอเดียเล็กๆ จะมาแชร์สำหรับคนที่กำลังมองหาของขวัญพิเศษ ลองทำตามกันได้ไม่ยากและที่สำคัญใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนนะคะ ไหมพรมที่จะใช้ในวันนี้จะเป็นไหมพรมสีแดงขนาด ห้า พายนะคะ เข็มถักวันนี้จะใช้เป็นทิวลิปสีทองสองหัวโดยชิ้นแรกใช้ฝั่ง เจ็ดทับศูนย์ กรรไกรตัดไหมพรมแนะนำเป็นน้องคนนี้นะคะ เพราะว่าน้องมีปลายแหลม และชิ้นสุดท้ายจะเป็นเข็มเก็บปลายไหมพรม หลังจากเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วเราก็จะมาเริ่มถักกันเลยค่ะ เริ่มด้วยทำ magic ring นะคะ หลังจากนั้นใช้เข็มฝั่ง เจ็ดทับศูนย์ ควักไหมพรมขึ้นมาหนึ่งเส้น ถักโซ่สองครั้งวนเข็มหนึ่งครั้ง ควักไหมพรมขึ้นมาปลดเข็มทีละสองห่วง หลังจากนั้นทำแบบเดิมอีกครั้งนึงค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นถัก single crochet สามครั้งค่ะ ควักไหมพรมหนึ่งครั้ง ปลดไหมทีละสองห่วง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วถักโซ่สองครั้ง ถัก single crochet สามครั้ง ดึงวงให้แคบลงเล็กน้อย ถัก double crochet สองครั้งนะคะ วนเข็มหนึ่งครั้ง ควักเข็มขึ้นมา ปลดไหมทีละสองห่วง จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วถักโซ่สองครั้ง ดึงวงให้ชิดกัน ถัก slip stitch ในวงตรงกลางนะคะ ดึงไหมพรมให้แน่นขึ้นเล็กน้อย และตัดไหมพรมค่ะ ดึงเข็มออกมา จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เข็มฝั่ง ห้าทับศูนย์ ควักไหมพรมไปด้านหลัง เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ควักไปด้านหลังนะคะ ส่วนเส้นนี้จะเป็นเส้นเมจิกริง ดึงให้แน่น แล้วมัดสองทบค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมพรมนะคะ เก็บปลายไหมพรมอีกเส้นหนึ่งค่ะ และตัดปลายไหมพรมให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็นหัวใจหน้าตาแบบนี้นะคะ ไอเดียสำหรับวันวาเลนไทน์กล่องของขวัญเล็กๆที่สามารถใส่ของได้หลากหลาย รวมถึงหัวใจจิ๋ว สามารถทำตามได้ไม่ยากค่ะ ก่อนจะไปทำหัวใจเพิ่มเติมสำหรับใส่กล่องจิ๋ว เราจะลองถักหัวใจจากปลายเข็มอีกด้าน เพื่อให้ดูความแตกต่างของขนาดชิ้นงาน ถึงแม้ว่าเราจะใช้ไหมพรมขนาดห้าพายเท่าเดิม แต่ถ้าเราใช้เข็มที่เล็กลงมาชิ้นงานที่ได้ออกมาก็จะมีขนาดเล็กตามลงมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างชิ้นงานขนาด ห้าทับศูนย์ จะได้ขนาดเท่านี้นะคะ และนี่คือชิ้นงานขนาด เจ็ดทับศูนย์ ค่ะ ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าของขวัญที่พิเศษที่สุดคือของขวัญที่ทำเอง เพราะทุกชิ้นที่ทำเท่ากับความตั้งใจเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กล่องจิ๋วในวันนี้ถ้าใส่หัวใจอย่างเดียวจะใช้หัวใจประมาณ ยี่สิบ ดวงนะคะ ปริมาณหัวใจในกล่องทุกคนสามารถระบุจำนวนเองได้เลยนะคะ บางคนอาจจะถักตามวันครบรอบ หรือถักตามจำนวนวันที่คบกัน อย่างหนึ่งปีก็ สามร้อยหกสิบห้า ดวง สองปีก็ เจ็ดร้อยสามสิบ ดวง เพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับของขวัญได้ค่ะ ก่อนจะสอนทำกล่องจิ๋วเราขอถักหัวใจเพิ่มเติมก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกล่องจิ๋วกันค่ะ ตัวกระดาษที่นำมาใช้ทำกล่องจิ๋วสามารถใช้เป็นกระดาษสี กระดาษแข็ง หรือกระดาษอื่นๆตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่เราขอยกตัวอย่างเป็นกระดาษ เอ สี่ สีขาว เพื่อความเข้าใจง่ายค่ะ วางกระดาษในแนวนอน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาร์กจุดที่ ห้า เซน สิบ เซน ถัดมาจะเป็น ห้า เซน สิบ เซน แล้วก็ สิบห้า เซนนะคะ ในจุดที่สามจะเป็น ห้า เซนกับ สิบ เซนเหมือนเดิมค่ะ พลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะตีเส้นยาวมาที่ สิบห้า เซนค่ะ ตามจุดที่เรามาร์กไว้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สิบห้า เซนเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วพลิกกระดาษกลับมา มาร์กจุดไว้ที่ ห้า เซน สิบ เซน แล้วก็ สิบห้า เซนในจุดที่เราลากเส้นไว้ค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตีเส้นให้มีขนาดยาวที่ สิบห้า เซนเหมือนกันค่ะ ตัวกระดาษสามารถนำมาตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความพิเศษได้ค่ะ หรือจะอัพขนาดกล่องก็บวกขนาดเพิ่มเติมจากในคลิปได้เลย แล้วก็จะตีกรอบในทุกด้านที่เราทำไว้ค่ะ เสร็จแล้วออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่ละด้านจะมีขนาดเท่ากันคือ ห้า เซนนะคะ ถัดมาเราจะมาทำขอบสำหรับติดกาวสองหน้านะคะ วัด หนึ่ง เซนด้านข้างกล่อง แล้วก็จุดมาร์คทิ้งไว้ทั้งสี่ด้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลากเส้นไว้ค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถัดมาเราจะมาทำฝากล่องกันค่ะ ลากจุดมาร์กไว้ที่ หนึ่ง เซน หก เซน จริงๆก็จะมีจุดที่ เจ็ด เซนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวฝากล่องก็จะมีขนาด ห้า เซน แล้วก็ขอบด้านข้างเพื่อพับลงมาอีกด้านละ หนึ่ง เซนค่ะ สามารถร่างแบบตามในคลิปได้เลยนะคะ ตรงนี้จะตกเฟรมเล็กน้อยขอโทษนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของฝาตรงกลางจะมีขนาด ห้า เซนทุกด้านนะคะ ขอบด้านข้างตรงนี้จะเอาไว้พับ และบริเวณช่องเล็กจะเอาไว้แปะกาวค่ะ เรามาเริ่มตัดชิ้นงานกันเลยค่ะ ตรงมุมนี้เราจะตัดมุมกล่อง ในส่วนของตัวกล่องก็สามารถตัดตามรอยดินสอที่เราร่างแบบไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากตกแต่งเพิ่มเติมสามารถตกแต่งวาดรูปติดรูปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราพับกล่องไปแล้วเนี่ยจะทำให้การวาดรูปค่อนข้างยากขึ้นเล็กน้อยค่ะ ถ้าเราตกแต่งกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาพับตามรอยดินสอที่เราร่างไว้นะคะ หลังจากนั้นให้ใช้กาวสองหน้าติดทั้งสี่ด้านค่ะ ในส่วนของตรงนี้ถ้าใครมีกาวเกินออกมาแบบนี้สามารถพับแถบกาวเข้าไปก่อนติดกล่องได้นะคะ หลังจากนั้นทำอีกสามด้านที่เหลือเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าใช้เป็นกระดาษแข็งกล่องก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ในส่วนของฝากล่องทำเหมือนเดิมนะคะ พับตามรอยดินสอทุกด้านค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาติดกาวสองหน้า ขั้นตอนตรงนี้อาจจะใช้ความละเอียดเล็กน้อยนะคะ เพราะการติดกาวถ้าติดเกินหรือติดไม่ตรงมุม อาจจะทำให้กล่องปิดไม่ได้และรูปทรงเสียค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกล่องจิ๋วทุกคนสามารถเลือกใส่ของได้ตามใจชอบเลยนะคะ เราเลือกใส่เป็นลูกอมและหัวใจเจ็ดดวง ปริมาณก็จะพอดีกับขนาดกล่องเลยค่ะ ลองเอาไอเดียนี้ไปทำตามกันได้นะ ใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ของขวัญน่ารักน่ารักแล้วค่ะ หรือจะเอาหัวใจมาเป็นพวงกุญแจเข็มกลัดติดเสื้อติดกระเป๋าก็ได้นะคะ ถ้าใครมีไอเดียอื่นๆเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันได้นะ สามารถติดตามช่องทางอื่นๆได้ทั้ง ไอ จี TikTok ส่วน Shopee จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในอนาคตยังมีคลิปสอนถักและคลิปเกี่ยวกับ crochet อย่าลืมกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ